มีการสร้างคนให้เปลี่ยนชีวิต เพื่อจะเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ในพระคริสต์กลายเป็นชุมชนไพบูลย์ของพระเจ้าเอเมน
ชุมชนแท้ชีวิตจะโดดเด่น แต่ไม่โดดเดี่ยว โดดเด่นแต่ไม่โดดเดี่ยว
จงโห่ร้อง จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยเสียงฮาเลลูยา
ชุมชนในความหมายนี้หมายถึงผู้เชื่อที่มารวมกันมีปฏิสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่น
ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของโควิดเมื่อวานนี้ทางคุณหมอทวีสินออกมาเตือนอีกครั้ง
ยอดผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปรับการเรียนการสอนไปเรียนออนไลน์
Work from home
เห็นสมุดนั้นไหมครับแทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 ของเขาเลย ไม่รู้จดอะไร ผมนี่สิ จดทุกอย่างในแอปมือถือหมด สบายจะตาย โลกแห่งอนาคต
นี่เข้ารอบออนไลน์จนไม่รู้แล้วเหรอ ว่าเขาจะมาค่ายกันแล้ว
อ๋อ ค่ายที่พัทยาเหรอ
หากเจอเธอคงเข้าทีนี้ได้เจอกันทุกวี่วันคอยติดตามถามว่าเธออยู่ไหน
ฮัลโหลคุณแมน คุณไปไหนมา ติดต่ออะไรก็ไม่ได้ โปรเจกต์ที่ผมฝากให้คุณทำอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
ขอโทษ ทีครับ ผมไม่ได้รับสายโปรเจกต์ใกล้เสร็จแล้วครับ
เอางี้ คุณแมน ถ้าเรื่องส่วนตัวของคุณมันเยอะมากอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ผมให้คุณออก
เฮ้ย แม่
แม้เราจะไม่สมบูรณ์ แต่เราก็เกื้อกูลกันได้ และนั่นก็ทำให้ผมมองข้ามความจำกัดของตัวเอง ในครอบครัวเราครอบครัวรักผูกพัน
ให้ถือว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านนะ กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ และเมื่อไหร่ที่จะกลับมาอย่ารู้สึกผิดเพราะไม่มีใครปรับโทษท่านเลย ไม่มีใครปรักปรำท่านเลย เหมือนบ้านเราจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ มีแต่ความรักของพระเจ้า ที่รอคอยเสมอ
และเราจะสร้างให้เจ้าเป็นคนใหม่ที่มีพลังเป็นคนที่สุดยอดในปัตตภีนี้คนหนึ่งได้
เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจของนักกีฬาวินาทีที่ก้าวเข้าสู่เส้นชัยแม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาทีแต่เบื้องหลังนั้นมีหยาดเหงื่อความอดทนและการฝึกฝน
พระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์ด้วยความรัก
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ว่างอยู่บ่ ขอเวลาจักหน่อยขอเว้าถึงความหักพระเจ้าเข้ามาหักใส่พระเจ้าด้วยมีนิมิต
ขยายคริสตจักรปีนี้
หนึ่งคนบนพื้น ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล
ในโลกที่ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร
โลกออนไลน์
นายอย่ามัวหลงอยู่ในโลกออนไลน์จนลืมความผูกพันที่แท้จริงสิ
ทินดำความล้ำค่านั้นมีท้องทะเลกว้างหนึ่งคืออันดามันที่สวยใสสีคราม
เลือดที่ไหลเวียนในร่างกายยังอุ่นอยู่ เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา
ครอบครัวความหวังของเราก็เช่นกัน เราหนักแน่น เรามั่นคงในการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
It's time to fly.
แต่วันนี้จงมั่นใจพระเจ้าพระผู้สร้างจะให้ท่านมีพลังมีเกราะป้องกันมีความสามารถที่จะมีภูมิต้านทานต่อบาป
สวัสดีครับพี่น้องความหวังสวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่กีฬาของคนความหวังนะครับ
เป็นประตูของกทม
ค่านิยมหล่อหลอมคนสร้างเอกลักษณ์คนผ่านชุมชน ฮาเลลูฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าขอทำการอัศจรรย์พี่น้องบอกข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าเชื่อ พระเจ้าจะหายจะได้รับการคำตอบฮาเลลูยาข้าพเจ้าจะมีคำตอบข้าพเจ้าจะเห็นอัศจรรย์พระเจ้าแตะต้องอัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นคนที่มีปัญหาหนี้สินเศรษฐกิจแล้วก็การงานต่างๆพี่น้องจะมีคำตอบเอเมน
ด้วยความรักและผูกพัน ต่อกันในพระกาย และด้วยใจ และองค์
ร่วมผูกพันชุมชนแท้จริงมอบความจริงใจให้แก่กัน ในทุกสัญญาที่ร่วมใจร่วมกัน มุ่งมั่นไม่เสร็จไม่เลิกลา สร้างชุมชนแท้จริง ทำสิ่งดีงดงามและเลอค่า ขอมุ่งตัวร่วมใจทุ่มเทฟันฝ่า
แต่ในความเชื่อในพระเจ้านั้นเนี่ย วันแรกที่เราเชื่อเราผูกพันกับพระเจ้าเราผูกพันกับคริสตจักรทันที